ขึ้นไหมครับ
ไปเลย
ขึ้นไหมปีใหม่ดูสิ อาจารย์ไลฟ์หรือยัง
มันก็ขึ้นแล้ว มันขึ้นยังหรอ
ขึ้นแล้วภาพค้างไหม
จะขึ้นมา มันหน่วงครับ
อ่ะ
หน่วง
ค้างไหม ไม่ค้างนะ
ครับ
ได้อยู่เนาะ หรือพี่หมอบอก
ช้าช้า
ดีเลย์
ดีเลยไปเยอะ
ดีเลย์
ดีเลยไปหลาย
10 วิ
ได้พอ10 วิได้
10 วิอยู่ไหม
ครับประมาณนั้นนะครับ
ถ้า delay เยอะๆจะไม่ค้าง
อืม
อ้าวสวัสดีทุกๆคนนะครับใครที่มาแล้วก็ เช็คเสียงเช็คภาพให้อาจารย์ด้วยนะ วันนี้ไม่รู้จะค้างอีกหรือเปล่า วันนี้มีพี่หมอกับน้องปีใหม่มาสวดมนต์กับพวกเรา นะอาจารย์หยุดไป2 วันคือติดภารกิจนะ วันอังคารก็เดินทางไปเขาใหญ่นะ แล้วก็กลับมาเย็นเลยดึกเลย เสร็จแล้ววันพุธ ก็ ไปทำดวง นะทำไม่เสร็จ วันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะ เพิ่งอัดรายการเสร็จแต่ยังไม่ได้ตัดเลยติดภารกิจอีกนะก็เลย ยาวไปก่อนเลยนะ
อาจารย์ยังไม่แชร์ใช่ไหมครับจะแชร์
นี่กำลังจะแชร์
เอาเราแชร์ เราจะชนกัน
ใครมาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะ ก็มีลมเย็นๆเนาะ
ครับ
ได้อยู่ มีลมเย็นด้วย พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะ เราก็มา สนทนากันก่อนที่จะสวดสืบชะตาใหญ่ เป็นประจำทุกวัน หลวงปู่ให้อาจารย์ชักชวนผู้คนประกอบกุศลนะ เราก็มา ประกอบกุศลร่วมกันนะครับ ในทุกๆวันเลย ใครที่มีเวลาว่างนะ ก็มาสวดมนต์ด้วยกัน ใครไม่มีเวลาที่มาดูไลฟ์สด ก็สวดย้อนหลัง นะ <coughs> ใครมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ทักทายกันนะครับ เช็คเสียงเช็คภาพให้ด้วย อ้าวพี่วิริยามาแล้วสวัสดีครับพี่วิริยา ภาพเสียงชัดเนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะมีค้างอีกไหม <coughs> ต้องรอนะ ต้องรอดู <coughs> ตอบต่อเนื่องเลยที่วันนั้นพี่ วิริยาได้ถามไว้เนาะ คือถ้าจิตมันฟุ้งมากๆนะจิตมันฟุ้งมากๆไม่เป็นสมาธิสักทีนะ เราก็ ถ้าไม่ติดธุระอะไรก็ลองจับเวลานะจับเวลาก่อน ตั้งเลยสัก1 ชั่วโมง ถ้ายังไม่ได้ ก็ไปทำอย่างอื่นก่อน นะถ้ายังไม่ได้นะก็ไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วค่อยกลับมาทำใหม่แต่ถ้าเรามีเวลา หัวใจมันอยู่การข่มใจกันนี่แหละ นะข่มใจ <coughs> นะ ให้ ฝึกฝนการข่มใจ นะเสร็จแล้วต่อยอดเพิ่มอีกก็คือฝึกสติ นะฝึกสตินะก็คือการถือศีลแปด ถือศีลแปดเนี่ยแหละฝึกสติสัมปชัญญะดีมากๆนะเสร็จแล้ว เดินจงกรม นะเดินจงกรมนะ พวกนี้ฝึกสติได้ดีหรือไปออกกำลังกายหนักๆนะไปออกกำลังกายหนักๆนะเคลื่อนไหวเร็วๆ เช่นตีแบดวิ่ง พวกนี้นะมันก็จะช่วยให้ กำลังสติกำลังจิตดีขึ้นอย่างนี้นะครับ <coughs> หญิงอิ่มมาแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีทุกคนนะ ใครมาก็ทักทายกันนะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะ ระหว่างนี้เราก็สนทนากันก่อนนะ พอ2 ทุ่มเราก็จะเริ่มสวดสืบชะตาใหญ่ พร้อมกันทุกวันนะครับ ให้เป็นมงคลเป็นอานิสงส์ของตัวเองนะ ใครที่ยังไม่มีหนังสือสวดมนต์ ติดต่อขอรับได้นะครับติดต่อขอรับได้อาจารย์จะส่งให้นะ วันนั้นนั่งสมาธิคิดอะไรไม่รู้จิตไม่ยอมนิ่งค่ะแล้วหลุดออกมาเฉยเลยปกติต้องตัดสินใจก่อนว่าจะออกแล้วนะ นี่หลุดออกมาแบบอัตโนมัติเลย ไม่รู้จะทำไงต่อ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็เป็นเพราะว่า ขาดสตินะ ขาดสติสติมันขาดพอสติมันขาด กำลังจิตมันก็ลดลง นะพอสติขาดกำลังจิตลดปั๊บ มันก็ฟุ้งไปตามกระแสเลยคราวนี้สมาธิมันก็ถอนนะครับพอสมาธิถอนแล้วคราวนี้มันก็สเปะสปะเลยอย่างเงี้ยนะ <coughs> จำไว้ให้ดี หนึ่งคือศีล จะสร้างสติ นะศีลสร้างสตินะ สติสร้างสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะสร้างกำลังจิต กำลังจิตสร้างสมาธิ แค่นี้เลย เรียงลำดับแบบนี้เลยนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มีสมาธิ แปลว่าอะไร แปลว่ากำลังจิตมันอ่อน กำลังจิตอ่อนเกิดจากอะไร เกิดจากสติมันขาด มันเลยไม่ตั้งมั่นนะ <coughs> สติมันขาดแล้วจะทำยังไงล่ะ ก็ต้องไปสร้างกำลังสติ นะวิธีง่ายที่สุดคือศีลแปด พี่หน่อย ขอน้ำขวดหนึ่งลืม ขอน้ำขวดหนึ่งนะ <coughs> นะ สร้างกำลังสติ
คุณหมอ
นะด้วยศีลนี่แหละนะ หรือ ถ้าถือศีลยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ไปออกกำลังกายแบบหนักๆนะวิ่งก็ได้ตีแบดก็ได้อย่างนี้นะทำอย่างนี้มันถึงจะช่วยได้นะ นี่ไงหญิงอิงบอกหญิงอิงรู้สึกว่าถ้าได้ออกกำลังกายพอถึงตอนนั่งสมาธิจะรู้สึกแข็งแรงค่ะนั่งได้สบายอันนี้ไง <coughs> ถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยมันจะสร้างสติด้วย นะสร้างสติยิ่งถ้าเป็นการออกกำลังกายแบบเร็ว นะวิ่งหรือตีแบดหรืออะไรที่เคลื่อนไหวเร็วๆอย่างเงี้ยนะ จะยิ่งช่วยได้เยอะนะจะช่วยให้ 2 ขวดเลยนะ
อืม
คนเดินก็ได้
ให้2 ขวดเลย <coughs> นะให้เรียงลำดับไปตามนี้ นะจำไว้ให้ดี อันนี้เขียนเอาไว้ในธรรมวิจยะด้วยนะแสดงว่าพี่วิริยายังไม่อ่านใช่ไหมนี่ ตั้งใจแค่ดี ทุกคนทักทายพี่หมอกับน้องปีใหม่กันได้เลยนะพี่หมอกับน้องปีใหม่วันนี้
สวัสดีครับ
มาสวดมนต์กับพวกเราด้วยนะ เอาเดี๋ยวหมุนกล้องให้ดูก่อน ทักทายกันหน่อย นะ นี่
สวัสดีครับ
พี่หมอกับน้องปีใหม่ นะเห็นกันไหม นี่มาสวดมนต์ประจำเลยนะนี่เป็นประจำ นี่เรียกว่าเป็นประจำ นะปีใหม่นี่ก็ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะ
อยู่ใกล้ครับอยู่ใกล้
<coughs> พี่หมอนี่ปลูกฝังน้องปีใหม่ตั้งแต่เด็กๆเลย ได้มาสวดมนต์ได้มารู้จักหลวงปู่ได้มากราบครูบาอาจารย์นะตั้งแต่วัยเด็ก นี่แล้วสวดมนต์เสียงดังด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สวดนะเขาสวดเสียงดังด้วยนะ นี่นะสวัสดีทุกคนนะ <coughs> พี่หมอกับน้องปีใหม่ หญิงเอ็มบอกหนังสือเอาไว้หนุนหัว <laughs> ไม่อ่านล่ะโธ่ อุตส่าห์ถ่ายทอดสุดยอดเคล็ดวิชาให้แล้ว นะ นี่หญิงเอ็มบอกสวัสดีค่ะคุณหมอน้องปีใหม่น่ารักครับ น้องปีใหม่ก็น่ารักตลอดแหละ ใช่ไหมปีใหม่
ใช่แล้ว
<laughs> ปีใหม่บอกใช่แล้วครับ <laughs> นะ เนี่ยคุณพ่อพามาตั้งแต่เด็กๆนะ ได้อยู่กับกุศลนะตั้งแต่วัยเด็กเลย เป็นอานิสงส์ใหญ่นะใครที่เข้ามาก็ทักทายกันนะครับ <coughs> มีใครดูครั้งแรกไหม อ้าวเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ประมาณ 2 ทุ่มนะครับเราจะเริ่มสวดสืบชะตาใหญ่ นะ พี่วิริยาบอกเห็นใจว่าเขาคงลำบากต้อง มาหาเงินส่งอาหารตอนค่ำแล้วค่ะ คืออะไรเนี่ยอ้าวอาจารย์อ่านข้ามเหรอ ตั้งแต่ช็อกจิตทำให้เข้าใจเห็นใจคนอื่นมากขึ้น แต่ก่อนจะให้ทิปใครมักจะคิดว่าเขาได้เงินจากร้านอาหารแล้ว ให้ทิปไปก็แบบฝืนๆแต่ตอนนี้ขนาดไม่มีเงินเท่าไหร่ สั่งอาหารมาส่ง ไปมาไปหาเงินมาทิปคนส่งจนได้โอ้สาธุนะ <coughs> นี่แหละ ถือว่าจิตเราเริ่มคลายราคะนะ จิตคลายจากความตนีนะ มีความเมตตามากขึ้นอย่างเงี้ยนะ หญิงอิมไม่ใช่หนอนหนังสือค่ะไม่ชอบอ่านหนังสือค่ะ อาจารย์เขียนยังไม่ค่อยถูกค่ะ <laughs> อ้าวต้องฝึกดิ ถ้าเรารู้ว่าเราไม่ชอบอะไรแปลว่านั่นคือจุดอ่อนของเรานะ เราก็ไปเหลาเพื่อให้ได้ความรู้มากขึ้นนะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ พบกันเป็นประจำทุกวันทุ่มครึ่ง นะสนทนากันได้เรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติโหราศาสตร์น่ารู้ นะแล้วก็ มาสนทนากัน ทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มนะสนทนากันเบื้องต้นก่อนเสร็จแล้ว2 ทุ่มเราก็จะสวดเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่ นะพอสวดสืบชะตาใหญ่ก็มีการอธิษฐานขอขมากรรมขออโหสิกรรม อธิษฐานจิตขอกำลังครูประสิทธินะ <coughs> แล้วก็ มาสนทนากันได้ต่อนะใครอยากถามอะไรก็ถามได้ ไทโก้เหรออะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรก็ดีพี่ ใครอ่ะคนนี้คือใครเนาะโกศลเหรอ <laughs> ก็ดีพี่นี่คืออะไรครับก็ดีพี่นี่ <laughs> ไทโกะเหรอ <coughs> หญิงเอ็มอ่านก็ไม่ถูกเขียนก็ไม่ถูก <laughs> ขนาดนั้นเลยนะ อ้าว วันนี้อาจารย์เพิ่งได้ทำดวงเดือนธันวาเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำดวงปี68นะธันวานี่จะมีคนถูกหวยนะ ถูกใหญ่ด้วย ส่งท้ายปีเตรียมตัว กรกฎนี่ก็ดีนะกรกฎก็ดี ธนูก็ดีนะ เทสนี่คือใครเนาะทักทายเหรอครับเทสเนี่ย เทสคือใครเนี่ยปีใหม่เหรอ ใครที่เข้ามาก็ทักทายกันนะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะแล้วเดี๋ยวเราจะสวดมนต์กันประมาณ2 ทุ่มทุกวันนะครับ พิจิกด้วยค่ะ <laughs> พิจิกเนี่ย ต้องรอ หลังกลางเดือนไปถือว่าแฮปปี้นะ <coughs> เนื่องจากต้นเดือนเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ย ดาวอังคารเนี่ยยังโคจรมนแปลว่าหยุดนิ่ง นะ การหยุดนิ่งก็คือต้องรอคอย พิจิกอาจจะต้องแบบรอคอยดูท่าทีอะไรบางอย่างรอคำตอบอะไรบางอย่าง รวมไปถึง ให้ย้อนดูความผิดพลาดในอดีต นะเอาความผิดพลาดในอดีต มา เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตปัจจุบันนะ พี่ตุ๊กเมย์รออะไรไหมล่ะ เฮ้ยค้างแล้ว <laughs> นี่ไงโอ้โห <coughs> ค้างนานหรือยังเนี่ยทุกคนโอ้โห ภาพค้าง มันเป็นโรคอะไรที่มันจะต้อง นะ มันเป็นโรคอะไรที่จะต้องค้างก่อนหนึ่งที แหมมันเป็นโรคอะไรที่มันจะต้องค้างก่อนนะไม่เข้าใจเลย เสียงค้างไปซะแล้ว คุณปาวลิต มิถุนเป็นอย่างไรบ้างอาจารย์มิถุนก็ เรียกว่า โอ้โห มิถุนนะ พอหลังวันที่5เป็นต้นไปหลังวันที่5ธันวาเป็นต้นไป นะจะมีข่าวดี นะ จะมีข่าวดี ภาพค้างโอ้โหเซ็งเลย คุณเทสบอกสวัสดีครับติดตามมานานแล้วครับแต่ไม่มีเวลาที่ตรงกับอาจารย์ไลฟ์ เลยวันนี้ตั้งใจมาฟังดวงรายเดือนโอ้โห เพิ่งทำเสร็จเลย นะเพิ่งทำเสร็จวันนี้ อัดเสร็จแล้วยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวตัดรายการพรุ่งนี้ นะตัดพรุ่งนี้แล้วก็ลงเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้ช่วงเย็นๆเสียงยังดีอยู่แต่ว่าภาพค้างนะ งั้นเราจะต้องออกกันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวอาจารย์จะเข้ามาใหม่ ขอออกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเข้าใหม่นะ ทุกคนมาเจอกันใหม่แล้วเดี๋ยวเราสวดมนต์ 2 ทุ่มนะภาพค้าง <laughs> พี่วิทยาบอกค้างตอนอาจารย์ท่าหล่อๆก็พอไหวถ้าค้างตอนอ้าปากก็รีบออกกันเลย <laughs> อันนี้ค้างยังพอได้นะท่านี้ <coughs> อ้าว งั้นเดี๋ยวเข้าใหม่นะทุกคน
โอเค
เดี๋ยวเข้ากันใหม่ ภาพค้างซะแล้ว แล้วนี่มันค้างไหมครับ
ครับ
ค้างเหมือนกันเหรอมันติดนะอ๋อ